ฮึสมชื่อเสี่ยวเฉินจริงๆ เจ้าเสี่ยวเฉินผู้นี้ มีความสามารถในระดับบทแห่งสวรรค์โดยแท้ มิเช่นนั้นเจ้าคงไม่มีระดับการบ่มเพาะที่น่ากลัวเพียงนี้ ดูเหมือนว่าเสี่ยวเฉินจะเป็นเจ้าแห่งสวรรค์โดยแท้ หอกทะลวงรูปแบบที่สอง ยา พายุฝนกระหน่ำ เหือหมัดธรรมดา เฮ้ย อะไรกันนะ โอ้ว้าว เฮ้ย อะไรกันเนี่ย โห บาเรียป้องกันทนต่อไปไม่ได้แล้ว เสี่ยวเฉินกระบวนท่าต่อไปเป็นกระบวนท่าที่แข็งแกร่งที่สุดของข้า เข้ามา หอกทะลวงรูปแบบสุดท้าย รวมมิตรการโจมตีย่า เป็นท่าที่ดี มัดสวรรค์ย่า พลังอะไรกันเนี่ย ทุกท่านได้โปรดเราต้องร่วมมือกันลงอาคมใหม่แล้ว นายท่านต้องชนะนะ เออเออ เออ เจ้านี่ช่างแข็งแกร่งจริงๆ ช่างโชคไม่ดีนัก ข้ายังไม่แข็งแกร่งเท่าเจ้า ข้าพ่ายแพ้แล้ว เจ้านี่มันมีอาวุธนั้น มันสามารถทะลวงเจตจำนงสงครามแห่งอดีตการของข้าได้ แบบนี้มันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยแล้ว ฮึ เฮ้ยผู้ชนะเซียวเฉิน เอ้ยโคตรเท่เลยข้าอยากจะมีลูกกับเจ้า ในท่านสุดยอด ในท่านสุดยอด โคตรเท่ไปเลยบอส เจ้าคงจะยังเหลือไพ่สังหารอยู่สินะ บ้าเอ้ย บ้าเอ้ย นายท่าน ท่านช่างแข็งแกร่งจริงๆ ฮึ เบเบนะ นัดต่อไป ลินฟิงปะทะหวังหวน หวังหวน ถึงเวลาแล้วที่เจ้าจะต้องจ่ายในสิ่งที่เจ้าเคยทำกับข้า ลินฟิงเริ่มต่อสู้เพื่อแก้แค้นแล้ว พี่หวนโปรดระวัง วางใจได้ เจ้าพร้อมที่จะรับบทลงโทษหรือยัง ข้าทำให้เจ้าพิการได้ครั้งหนึ่ง ข้าก็สามารถทำให้เจ้าพิการครั้งที่สองได้ เข้ามา ย่อย่อ หายไปไหนแล้ว เจ้า เจ้ามีความสามารถแค่นี้หรือ ออกมา นี่มันสัตว์โลหิตโมยูคิลินแห่งตระกูลหวางนี่ โมยูคิลินนั้นความสามารถของมันอยู่ในระดับพิภพเลยทีเดียวข้าไม่รู้เลยว่าหลินเฟงสามารถหยุดมันได้ยังไง เจ้ามาขี้เลื้อนอยากจะทำร้ายข้าเหรอ เจ้าเอามาขี้เลื้อนออกมาเพื่อที่จะทำร้ายข้าเช่นนั้นข้าก็จะเอาบางสิ่งที่แข็งแกร่งกว่าออกมาเพื่อสู้กับมาขี้เลื้อนตัวนี้ อย่า นี่นะ ฮึ จงตายซะ เออ บ้าเอ้ยข้าถูกโจมตีด้วยเข็มอย่างนั้นเหรอกลายเป็นว่าเข็มนี้มันมีพิษที่ร้ายแรงนัก หลินเฟิง เข็มเล็กๆพวกนี้ก็คืออาวุธของตระกูลหวังของข้ามันมีพิษอยู่จำนวนมากเจ้าสามารถขยับได้อีกเพียงสามก้าวเท่านั้นและหลังจากนั้นแขนของเจ้าก็จะพิการอย่างสมบูรณ์เช่นนั้นเจ้าจะสู้ข้าได้ยังไง <laughs> ผู้ยิ่งใหญ่เช่นเขาแท้จริงแล้วเป็นคนเช่นนี้เองหรือช่างไร้ยางอายอย่างแท้จริง หืม <laughs> นี่เจ้าคิดว่าแขนข้างเดียวไม่พอที่จะฆ่าเจ้างั้นหรือ ฮะอะไรกัน อย่างก้าวนี้ช่างรวดเร็วจริงๆข้ามิอาจตอบสนองได้ทันเวลา เออ เออ เออเวนเอ้ย เฮ้อ เออเออ พิษแค่นี้มันไม่เพียงพอที่จะฆ่าข้าหรอก บ้าเอ้ยเจ้าทำให้ข้าโกรธจริงๆแล้วนะข้าจะพิสูจน์ให้เห็นเองว่าอาวุธนั่นสามารถฆ่าเจ้าได้ เฮ้ย ยะ ยะ ลินเฟงเจ้าพร้อมที่จะตายหรือยัง ดูเหมือนเจ้ายังคงไม่เข้าใจสินะระยะห่างของความแข็งแกร่งระหว่างเราเช่นนั้นข้าจะพิสูจน์ให้เจ้าเห็นตอนนี้แหละ รับไปศิลปะการต่อสู้ระดับแปดเข็มล่องลอย หวังหวนเจ้านี่ช่างกดดันตัวเองเหลือเกินนะการโจมตีของเจ้ามันง่ายมันง่ายมากสำหรับข้าที่จะเอาชนะ นี่นี่มันเป็นไปไม่ได้ทำไมเจ้าถึงสะท้อนกลับเข็มบินของข้าได้ง่ายดายเช่นนี้ ฮ่าฮ่าฮ่าการโจมตีของเจ้ามันไม่แข็งแกร่งยังไงล่ะ เออ คนยิงพยองเช่นเจ้าสมควรแล้วที่จะมีผลลัพธ์เช่นนี้ ได้โปรดเอายาแก้พิษมาให้ข้าเร็วเข้า พี่ชายมันเป็นเช่นนี้ได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้ ข้าหวังว่ารอบต่อไปจะเป็นเจ้านะและเจ้าก็จะมีผลลัพธ์เช่นเขานี่แหละ นี่มัน เออ เร็วเข้าเอายาแก้พิษมาให้ข้า ฮึ แมตช์นี้หลินเฟงเป็นฝ่ายชนะ เริ่มรอบต่อไปได้ ย่าเออเฮ้ย ดูเหมือนว่ามันจะจบแล้วนะ ใช่ การต่อสู้ในวันนี้จบลงแล้ว วันพรุ่งนี้เราจะมาเริ่มรอบที่สาม มันมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในรอบที่สามจะมีการเปลี่ยนกฎนิดหน่อย และการเปลี่ยนแปลงจะถูกประกาศในวันพรุ่งนี้ ดังนั้นในตอนนี้พวกเจ้าไปพักได้ เฮ้ยจบสักที กลับบ้านกันเถอะ วันนี้ข้าสามารถหลับได้แล้วณตระกูลเจ้า ฮึเจ้าเสี่ยวเฉินคนนี้มันแข็งแกร่งกว่าที่ข้าคิดซะอีก อย่าดูถูก ลูกของเอ้ยไม่ใช่เสี่ยวเฉิน นี่ช่างแข็งแกร่งจริงๆแต่ว่าลูกชายของข้าตีชวนชินโดยผู้แข่งขันที่ยังเหลืออยู่โอกาสในการที่จะชนะก็เป็นของข้า จริงๆแล้วเจ้าไม่ควรที่จะมีความทะเยอทะยานอยากที่จะชนะเลยนะ แต่ในความเป็นจริงมันไม่เป็นอย่างที่คาดการไว้เลยขนาดท่านผู้นั้นยังไม่ใช่ศัตรูของเสี่ยวเฉิน ใครจะยังสามารถทำลายเขาได้อีกมันไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับความมักใหญ่ใฝ่สูงมันเป็นเรื่องจริงต่างหาก ในวันนี้เราก็เห็นการต่อสู้และพวกเราก็รู้ดีว่าเจ้าเสี่ยวเฉินนั้นมันยังไม่ใช้ความสามารถอย่างเต็มที่เลยเช่นนั้นจะมีสักกี่คนที่สามารถสู้กับเขาได้ ชายของข้าเจ้าชูและลูกของเจ้าตีชวนชินและก็ตระกูลเจียงเจียงเหยาหลินแล้วก็จะลินเฟิงคนนั้นข้าคิดว่าจะเหลือเพียงคนพวกนี้เท่านั้นที่สามารถต่อต้านเสี่ยวเฉินได้ ใช่แล้วข้าเห็นด้วยข้าคิดว่าพวกเขาทุกคนนั้นมีความแข็งแกร่งพอที่จะสู้กับเสี่ยวเฉิน และเราจะต้องทำให้แน่ใจว่าเสี่ยวเฉินนั้นจะไม่ได้เป็นอันดับหนึ่ง จากการตรวจสอบของข้าข้ามั่นใจเลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเสี่ยวเฉินคือเทพที่กลับมาเกิดใหม่ ช่างน่าสนใจไม่เลวเลยจริงๆมันช่างรบกวนข้ายิ่งนักเสี่ยวเฉินผู้นี้คือเทพกลับมาเกิดใหม่มันก็ไม่ได้น่ากลัวมากสำหรับข้าแต่ดูจากความแข็งแกร่งของเขาแล้วเขาอาจจะเป็น เทพที่แข็งแกร่งที่สุดที่กลับมาเกิดใหม่ แม้ว่าเขาจะกลับมาเกิดใหม่โดยสุดยอดความแข็งแกร่งแต่ว่าระดับการบ่มเพาะในปัจจุบัน ก็ยังมีขีดจำกัดพวกเจ้าอยากจะเชิญท่านผู้นั้นออกจากหุบเขาหรือไม่ เจ้ามั่นใจนะว่าจะเรียกเขาออกมาใช่แล้วมีเพียงเขาเท่านั้นที่จะสามารถสู้กับเสี่ยวเฉินได้ นี่พวกเจ้าพูดถึงใครกันเขาคือสัตว์ป่าที่อยู่ในหุบเขาในภาคตะวันตกเฉียงเหนือและเขาก็ยังถูกเรียกว่าปรมาจารย์สัตว์ป่าอีกด้วย ฮะปรมาจารย์สัตว์ป่าใช่แล้วหากปรมาจารย์สัตว์ป่าเป็นศัตรูกับเสี่ยวเฉินแม้เสี่ยวเฉินจะเป็นเทพที่แข็งแกร่งที่สุดที่กลับมาเกิดใหม่แต่ในตอนนี้ปรมาจารย์สัตว์ป่าได้เอาชนะศัตรูที่แข็งแกร่งไปหลายคนแล้วในตอนนี้เขาก็ได้กลายเป็นจักรพรรดิเรียบร้อยหลังจากการต่อสู้กับผู้คนแข็งแกร่งมากมายมันก็เป็นธรรมดาในโลกนี้ไม่มีใครกล้าที่จะเผชิญหน้ากับเขาและเขาเพียงคนเดียวได้ก้าวสู่การขึ้นเป็นจักรพรรดิ แถมยังมีจิตใจที่เข้มแข็ง ไม่เหมือนกับเสี่ยวเฉินในวันนี้แน่ การต่อสู้ในครั้งนี้จะต้องน่าสนใจมากแน่ๆ แม้ว่าเขาจะเป็นปรมาจารย์สัตว์ป่า แต่ว่าให้ข้าจัดการเอง ข้ากับปรมาจารย์สัตว์ป่ายังมีความสัมพันธ์กันอยู่ เจ้านั่นมันก็แค่คนที่ลุ่มหลงในเงินทองและก็นาลี เจ้าก็แค่เตรียมเงินจำนวนมากเอาไว้ให้เขา ดี ตกลง เมื่อปรมาจารย์สัตว์ป่าสามารถเอาชนะเสี่ยวเฉินได้ หลังจากนั้นข้าก็จะออกตัวแล้วก็สังหารเจ้าปรมาจารย์สัตว์ป่านี้ซะ ในอนาคตหุบเขาสัตว์ป่าในภาคตะวันตกเฉียงเหนือก็จะกลายเป็นของข้า
ฝาก Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ